ปัทมานภสวามีมนเทียร เป็นโบสถ์พราหมณ์ในเมืองติรุวนัมตปุรัม เมืองหลวงของรัฐเกรละ ประเทศอินเดีย ชื่อเมืองนั้นเป็นภาษามลายาลัม แปลว่า เมืองของพระอนันตะ อันหมายถึงเทพเจ้า องค์ประธานของโบสถ์พราหมณ์แห่งนี้ การก่อสร้างนั้นผสมผสานสถาปัตยกรรม เกรละกับทราวิฑเข้าด้วยกันอย่างสวยงาม โคปุระของโบสถ์พราหมณ์นี้สร้างขึ้นตั้งแต่ราวคริสตศตวรรษที่ 16 ในขณะที่อนันทปุระมนเทียร ในกุมภละนั้นถือว่าเป็นที่ประดิษฐานดั้งเดิมขององค์เทพ ซึ่งในเชิงสถาปัตยกรรมแล้วเป็นการสร้างจำลองมาจากอธิเกสวะเปรุมันในติรุวัตตามากกว่า เทพเจ้าองค์ประธานของวัดนี้คือพระปัทมานภสวามี หรือพระวิษณุ ซึ่งประทับในปางอนันตสยนะ หรือโยคานิทราตลอดกาลบนพญานาคเสสาพระปัทมานภสวามีทรงเป็นเทพเจ้าประจำราชสกุลติรุวิตางกู ทั้งปัทมานภสวามีมนเทียร และทรัพย์สินทั้งปวงของมนเทียรนั้น เป็นของพระปัทมานภสวามี และอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของคณะกรรมการทรัพย์สินมาอย่างยาวนาน คณะกรรมการทรัพย์สินนั้นนำโดยราชสกุลติรุวิตางกู อย่างไรก็ตามในปัจจุบันศาลสูงสุดของอินเดียได้ปลดราชสกุลนี้ออกจากการดูแลทรัพย์สิน การดำเนินคดีของทีพีสุนทรราชันได้เปลี่ยนมุมมองของผู้คนต่อมนเทียนนี้ไปตลอดกาล เมื่อเดือนมิถุนายนปี 2011 ศาลสูงสุดได้มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่จากฝ่ายโบราณคดีและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าเปิดห้องลับทั้งหลายของมนเทียรเพื่อตรวจสอบวัตถุที่ถูกเก็บไว้ภายใน จนถึงปัจจุบันมีการค้นพบห้องเก็บของใต้ดิน เรียกว่านิลวาระของมนเทียรแล้ว 6 ห้อง ซึ่งได้ตั้งชื่อตามอักษรอังกฤษ A ถึง F ในขณะที่ห้อง B ไม่เคยถูกเปิดออกเลย เป็นเวลาหลายศตวรรษ เป็นไปได้ว่าห้อง A เคยถูกเปิดแล้วครั้งหนึ่ง ในทศวรรษ 1930 ส่วนห้อง C ถึงห้อง F นั้น มีการเปิดเข้าออกเป็นบางครั้ง ในช่วงปีที่ผ่านมา เปริยานัมพิกับเทเกธาตนัมพิ นักบวช2องค์ เป็นผู้ดูแลห้อง C ถึง F ทั้ง 4 ห้อง ศาลสูงได้กำกับให้ประกอบพิธีตามความเชื่อของมนเทียร ในการเปิดห้องแต่ละห้อง และให้นำสมบัติต่างๆในทั้ง 4 ห้องออกมาจัดการและจัดเก็บอย่างเป็นระบบ ส่วนห้อง A และ B นั้นจะเปิดได้ก็เพื่อการจัดเก็บสิ่งต่างๆเท่านั้น แล้วให้ปิด การตรวจสอบห้องเก็บสมบัติใต้ดินนี้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการ 7 คน ซึ่งศาลสูงอินเดียเป็นผู้แต่งตั้ง โดยมีหน้าที่ให้จัดเก็บและจัดการสมบัติต่างๆ อย่างเป็นระบบระเบียบ อันนำไปสู่การจัดประเภทของสมบัติต่างๆ จำนวนมหาศาลนี้ รายละเอียดของสมบัติที่พบ ทั้งทองคำ อัญมณี และของมีค่าอื่นๆนั้น ยังไม่ได้มีการทำออกมาอย่างละเอียด ตลอดการจัดการนั้น ห้อง A ห้อง C ห้อง D ห้อง E และ F ได้ถูกเปิดเข้าออกเช่นเดียวกับห้องย่อยๆในขณะที่มีเพียงห้อง B เท่านั้นที่ยังคงไม่ถูกเปิดออกรายการสมบัติที่พบเช่นเทวรูปพระมหาวิษณุทองคำสูง3 ฟุตครึ่งพร้อมทั้งเพชรและทับทิมรวมถึงหินมีค่าอื่นๆนอกจากนี้ยังพบโซ่ทองคำแท้ยาว18 ฟุตกองทองคำหนัก500 กิโลกรัมผ้าคลุมใบหน้าทองคำหนัก36 กิโลกรัมสายเหรียญทองคำ 1,200 เหรียญที่ประดับขอบด้วยหินมีค่าท่ามกลางกองโบราณวัตถุสร้อยคอมงกุฎซึ่งทำมาจากหรือตกแต่งด้วยทองคำเพชรทับทิมหินและเหล็กมีค่าอื่นๆนอกจากนี้ยังพบเครื่องทรงสำหรับพิธีกรรมในการบูชาเทพองค์ประธานของมนเทียนนั้นเป็นชิ้นส่วนสำหรับสวมใส่16 ชิ้นทำมาจากทองคำและตกแต่งด้วยทับทิมกับมรกตหนักรวมกว่า30 กิโลกรัมและเหรียญจากศตวรรษที่18หรือราวยุคของนโปเลียนต่อมาในช่วงต้นปี 2012 คณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญได้ถูกแต่งตั้งเพื่อตรวจสอบโบราณวัตถุต่างๆวิโนดไรอดีตเจ้าหน้าที่กรมบัญชีกลางและผู้ตรวจสอบบัญชีแห่งชาติของอินเดียผู้เคยตรวจสอบบัญชีของมนเทียนบางส่วนจากปี 1990 ได้ระบุว่าเมื่อสิงหาคม 2014 ในห้อง A ได้พบกองเหรียญทองคำหนักรวม800 กิโลกรัมอายุราว200 ปีก่อนคริสตกาลมูลค่ารวมกว่า 11.50 ล้านบาทผู้คนที่เคยได้เข้าไปมีส่วนร่วมกับการตรวจสอบนี้ระบุว่ามีโอกาสได้เห็นทั้งบัลลังก์ทองคำเพชรมากมายซึ่งบางเม็ดนั้นมีขนาดใหญ่เกือบเท่านิ้วโป้งของผู้ชายโตเต็มวัยในหลายรายงานได้ระบุว่าพบมงกุฎอย่างน้อยแล้ว3 อันซึ่งล้วนทำมาจากทองคำและประดับด้วยอัญมณีมีค่าในบางรายงานระบุถึงเก้าอี้ทองคำหลายร้อยตัสถ้วยไหทองคำเป็นพันใบท่ามกลางสมบัติอีกมากเกินความคาดหมายที่พบในห้อง A การเปิดเผยครั้งนี้เป็นการยืนยันสถานะให้กับปัทมานภสวามีมนเทียนว่าเป็นศาสนสถานที่ร่ำรวยที่สุดในโลกมีการประมาณมูลค่ารวมของวัตถุชิ้นใหญ่ๆไว้ที่เกือบ 510.5 แสนล้านบาทแต่หากรวมมูลค่าทางโบราณคดีวัฒนธรรมและความเก่าแก่เข้าไปแล้วมูลค่านั้นอาจสูงกว่ามูลค่าตลาดที่ประเมินไว้ได้ถึง10 เท่าทั้งที่ยังมีบางห้องและห้องย่อยที่ยังไม่ได้เปิดรวมอีก3ห้องจากจำนวนรวม8ห้องสมบัติเท่าที่ค้นพบนี้นั้นถือว่าเป็นการเก็บรวบรวมวัตถุทองคำและหินมีค่าที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมทีมผู้เชี่ยวชาญทั้ง7คนได้ลงความเห็นว่าจะเลื่อนการเปิดค้นห้อง B ออกไปก่อนเนื่องด้วยห้อง B ยังไม่เคยถูกเปิดมาก่อนเลยเป็นที่เชื่อกันว่าการเปิดห้องนี้ออกจะถือเป็นโชคร้ายอย่างรุนแรงราชสกุลผู้ดูแลทรัพย์สินกล่าวว่ามีตำนานมากมายเกี่ยวกับมนเทียนนี้และห้อง B ได้ทำประตูด้วยเหล็กพร้อมรูปสลักของงูใหญ่2ตัว เพื่อเป็นการเตือนถึงโชคร้ายอย่างรุนแรงที่จะเกิดขึ้นเมื่อเปิดห้องนี้ออกมีการประกอบพิธีอัฐมงคลเทวปรัสนำขึ้นเพื่อทราบพระประสงค์ขององค์เทพเจ้าองค์ประธานของมนเทียนต่อการเปิดห้องบีซึ่งหลังการประกอบพิธีคณะกรรมการและนักบวชได้ระบุว่าการพยายามจะเปิดห้องบีครั้งใดก็ตามจะเป็นการสร้างความไม่พอพระหฤทัยแก่พระองค์ในขณะเดียวกันผู้ที่จัดการสมบัติยังพบว่าสมบัติศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในห้องอื่นๆที่นำออกมาแล้วนั้นก็ได้บังเกิดความโสโครกขึ้นในกระบวนการจัดเก็บผู้ซึ่งฎีกาให้ศาลสูงต้องสั่งให้มีการจัดเก็บสมบัติทั้งหมดที่กล่าวมานี้ขึ้นทีพีสุนทรราชันเสียชีวิตลงในเดือนกรกฎาคมปี 2011 การเสียชีวิตของเขาทำให้ความเชื่อต่างๆเรื่องโชคร้ายและคำสาปของสมบัติในมนเทียนนี้มีมูลมากขึ้นไปกว่าเดิมห้องบีห้องเก็บสมบัติต้องห้ามในตำนานที่เป็นที่พูดถึงมากตำนานหนึ่งเทวดาและฤาษีหลายองค์ที่นับถือในพระพลรามได้เดินทางมาเข้าเฝ้าพระองค์ที่สัปปธมตีรธรรมในเมืองทิรุวานันทปุรัมแห่งนี้และได้ขอพระอนุญาตในการอยู่อาศัยในบริเวณนั้นเพื่อจะได้บูชาพระองค์ซึ่งพระองค์ทรงอนุญาตเชื่อกันว่าบรรดาเทวดาและฤาษีได้อยู่อาศัยภายในห้องเก็บสมบัติบีเพื่อถวายบูชาแด่พระองค์เช่นเดียวกันกับนาคเทวดาที่ศรัทธาในพระองค์รวมทั้งกันจิรุตูยักษ์สีผู้ซึ่งปรากฏในภาพเขียนฝาผนังในคันครึของมนเทียนก็สถิตอยู่ในกลรานี้เพื่อบูชาพระนรสิงห์ด้วยวัตถุศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเช่นสีจักรำได้ถูกติดตั้งไว้ในกลรานี้เพื่อเสริมพลังให้แก่องค์เทพเจ้าองค์ประธานของมนเทียนนี้เชื่อกันว่าพระอุรานรสิงห์แห่งเทเกโดมเป็นผู้พิทักษ์ปกป้องกลราบีนี้ในพิธีอัฐมงคลเทวปรัสนัมระยะเวลา4วันซึ่งประกอบเมื่อเดือนสิงหาคม 2011 ได้ประกาศให้กลราบีเป็นเขตต้องห้ามเด็ดขาด